เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
ทุกคืนน่ะจะได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดถังขยะ
อุ้ย
พี่คิดออกไหมว่าแบบมันเปิดมันเอาเท้ากดอะแล้วมันปึ๊บ
ค่ะ
ปึ๊บ
หนูเห็นเป็นผู้หญิงทำผู้หญิงผมประบ่า
อ่าฮะ
ทำ
อ่า
ถังขยะที่ว่านี้อยู่ข้างล่างปะคะ
ใช่แล้ว
เคยเห็นเด็กไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไหนไหนคุณเห็นยังไง
หนูเห็นเขาวิ่งผ่านไปเมื่อกี้แต่ไม่ใช่กุมาร
เคยแท้งเด็กไหมครับ
เคยค่ะ
หนูว่ามันทำแม่ง
อ่าอ่า
หนูว่ามันทำแม่งแล้วก็เด็กคนนี้ ตั้งใจสื่อสารหรือตั้งใจวิ่งออกมาให้เราเห็นแสดงว่าเขาต้องการสื่ออะไร เขาดนปากหนูนะ
อืม
ให้พูดคำว่ากูถูกจองจำ
อุ้ย
ที่เห็นชัดๆเลยเห็นแค่รอบเดียว
อืม
เห็นก็คืออย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งลงมาเลย
คือตั้งใจชะโงกเลย
ทิ้งคอลงมาตั้งใจให้เราเห็นว่าเขามองนะ
อ่า
ฉันอยู่ตรงนี้นะ
ผู้ชายคนนั้นเขามากับสิ่งนี้ คนที่โดนยิงตายเป็นผู้ชายปะคะ
ตั้งแต่เพกเอาปืนเนี้ยเข้ามา
อืม
ห้องเหม็นเน่ามากห้องเพกอะ
อ่าใช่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 เหมือนกินแล้ว
เหม็นเน่าเหมือนศพอะ
คุณพ่อได้ปฏิบัติหน้าที่ยิงคนคนหนึ่งเสียชีวิต
ค่ะ
แล้วคนคนนี้ตามมา ล้างแค้น
เพราะคนที่ถูกยิงตายเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
อืม
เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาสมควรต้องตาย
ถ้าเขารู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่ยุติธรรมกับเขาแล้วเขาทำกับลูกชายคนเนี้ยมันยุติธรรมตรงไหน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะฮะวันนี้อาจารย์โอไม่มาพอดีว่าอาจารย์โอไปฝึกวิทยายุทธมา
มันคงแบบว่าสะเทือนเครื่องใน
ใช่ไปฝึกที่เมืองจีนมา
ค่ะ
กลับมายังไม่ไหว
ยังไม่ไหวไม่ไหวให้พี่เขาพักก่อนนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอแน่นอนนะครับผมคุณเห็นอะไรบ้างเอางี้ก่อน
ใช่ค่ะ หนูว่าไม่ได้เห็นแต่หนูรู้สึกถึงอาการแบบผะอืดผะอมคลื่นไส้แต่หนูไม่ได้ป่วยนะ
อืมครับ คุณอิ่มไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยไม่ได้อิ่มจนจะอ้วกแต่มันเป็นอาการของ
เออเออ
สภาวะบางอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
กับบ้านหลังนี้
อือหือ
ซึ่งหนูยังไม่รู้หนูบอกทีมงานเลยว่าให้หนูมาทำอะไรหนูยังไม่เห็นอะไรเลย
อืม
หนูก็งงว่ามันคืออะไรแต่พอยืนสักพักหนึ่งก่อนเข้ารายการเนี่ยค่ะพี่เจ
ครับ
มันรู้สึกเป็นความรู้สึกที่เขาสื่อมา
อืม
ไม่ใช่ความรู้สึกหนูนะ
อือหือ
มันเป็นความรู้สึกคลื่นไส้ คลื่นไส้เบาๆ
อาการคลื่นไส้นี่คือการเจออาการของพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็น
ของพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออาจจะเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งลี้ลับบางอย่างซึ่งบางบ้านนะไม่ได้บอกว่าเป็นเคสนี้นะคะ
อือฮึ ครับ
บางบ้านอาจจะเป็นเรื่องของของบางบ้านอาจจะเป็นเรื่องของดวงวิญญาณ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรื่องวันนี้นะเดี๋ยวผมให้เจ้าของเรื่องเนี่ยมาเล่าให้คุณฟังดีกว่าอ่ะเชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
แต่งงานแล้วภรรยาก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วย มันก็เริ่มมีเหตุการณ์แบบแปลกๆ เขาก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างว่าเหมือนมีคนอยู่ ด้วย เพราะเราอยู่สองคนอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
คือเวลาตอนกลางคืนเนี่ยจะมีเสียงเหมือนคนมาเปิดประตูแก๊กๆๆๆแล้วก็เสียงตู้เสื้อผ้าที่มันบานพับอะมันกระดังกระแทกกันตลอด แล้วก็เสียงเหมือนคนเหยียบพื้นพื้นข้างบนมันเป็นแบบพื้นเหมือนปาเก้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเสียงแกรบๆ
เหมือนมีคนเปิดถังขยะที่แบบเป็นฝาถังกดอะแล้วดังแก๊บ หรือเป็นคนบิด ลูกบิด ตรงนั้นอันนี้คือเสียงที่เราได้ยิน
คุณเอ็กซ์ กับคุณมิ้น
ค่ะ
อยู่หลังนี้มากี่ปีแล้ว
10 ปีครับ
10 ปีนี่เขาปีที่10เลยเหรอ
โอ้
นี่เข้าปีที่10ใช่
เจอเรื่องราวกับสิ่งที่มองไม่เห็น มาตลอด10 ปีเลยไหม
ก็ช่วง2 ปีแรกก็มีบ้างว่าเหมือนเรารู้สึกว่าถูกมอง
เอาแค่นี้ก่อนนะ
ว่า
มีความรู้สึกตั้งแต่2 ปีแรกเลยที่มาอยู่
ใช่
คุณมิ้นล่ะ
ก็รู้สึกค่ะรู้สึกมาเรื่อยๆ
แปลว่ารู้สึกทั้งคู่เลย มีความรู้สึกเห็นหรือเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งคู่เลย
ครับ
บ้านสวยอะ
บ้านสวยบ้านน่าอยู่บ้านยังใหม่อยู่เลย
ผมถามนะคุณเอ็กซ์ ก่อนเรามาบ้านก็สะอาดแบบนี้นะ
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่งเก็บนะ
มา
ถูนิดหน่อยค่ะ
เก็บนิดหน่อย
แต่การจัดเรียงอะไรบางอย่างเป็นแบบนี้หมด
แบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลแทนอาจารย์โอนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้หันหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือ หลุดเหนือมานิดเดียวเอง
ค่ะ
เข้าสู่ตะวันออกเฉียงเหนือข้างหลังนี่ตะวันตกเฉียงใต้แน่นอน
อืม
ทิศลมที่ดีมาก
ค่ะ
แต่บ้านหลังนี้เนี่ยผมถามนิดนึงฮะตรงนี้เนี่ยมีการต่อเติมนานหรือยัง
เพิ่งตอบมาปีที่แล้วครับ
อันนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่ต่อมาผมถามงี้ปัญหาเรื่อง การเงิน
มันก็มีบ้าง มันก็มีบ้างตั้งแต่เริ่มต่อมา
ใช่ฮะ
เวลามันมีทีนึงมันก็มีเยอะบางเวลามันไม่มีมันก็ไม่มี
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แบบมาแบบว่า
ใช่รถไฟเหาะตีลังกาอะไรประมาณนั้นใช่
รถไฟเหาะตีลังกาเลย เดี๋ยวว่ากันนะและในส่วนของผมใช้คำว่าถ้าบอกว่าที่นี่มีพลังงานที่มองไม่เห็นคุณรู้สึกถึงตรงไหนบ้าง
ถ้าหนูรู้สึกอะหนูรู้สึกถึงข้างบ้านฝั่งนู้น
ฝั่งนี้นะ
เอารู้สึกก่อนนะยังไม่เห็นรู้สึกและสื่อภาพเล็กน้อยว่าเป็นผู้ชายแต่ยังไม่ได้เห็นว่ามายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นสัญญาณภาพที่เด้งเข้ามา
ครับ อันนี้จุดแรกนะ
ค่ะ
คุณมิ้นเป็นคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่บอกว่าตัวเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันและความรู้สึกนี้มาบอกคุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์บอกว่า
คุณแม่บอกว่า
ไร้สาระ
ไม่เขาก็บอกว่าเออเห็นแล้วเห็นตรงไหน
อืม อ่า
เป็นยังไงแล้วมันรบกวนมากไหม
อือฮึ
ค่ะ
คุณเอ็กซ์รู้สึกไงแฟนมาบอกเห็นอย่างนี้
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นหรือจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แต่พอเขาพูดอะมันมากกว่าหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็บอกเวลาจะพูดเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณแบบ มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ่า
อะไรประมาณแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแล้วเราก็แบบฮะ เออมีคนรู้สึกอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเพราะบางที
ครับ
ผมก็รู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันไม่ปกติ
อืม
อย่างนี้แล้วกัน
อืมจริงๆแล้วตอนเนี้ยหนู เหมือนจะเห็นแวบๆเป็นผู้หญิง
ครับ
ผมสั้นประมาณนี้
อืม
มันก็ไม่ได้ไม่เชิงสั้นมากประมาณแล้วกัน
อืม
แล้วก็ยืนอยู่แถวๆพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แถวๆข้างหน้าหนูเนี่ยเหมือนแวบผ่านไปใช่มันแวบผ่านไป
บริเวณนี้นะ อ่า ครับ
แล้วพอที่หนูเห็นเขาแล้วหนูพยายามเมินเขาเขาส่งสัญญาณมาทำให้หนูรู้สึกมึน
อืม
มึนหัว
อืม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 
คล้ายบ้านหมุนนะคะแต่หนูไม่ได้ป่วยนะคะต้องบอกก่อนว่าส้มปกติดีแข็งแรงทุกอย่างไม่ได้ป่วย
ครับ อืม ครับ
มิ้นท์น่ะอยู่ข้างในบ้านแล้วเห็นเวลาทำขนมอ่ะจะเห็นเขาเดินผ่าน
อืม
มีอยู่ข้างนอกเออตรงเนี้ยค่ะตรงโรงรถ
แถวนี้เหรอคะ อ๋อตรงนู้นอ่า
ตรงโน้น
ใช่
บริเวณนี้
อ่า
ตรงกับที่มานิกาชี้ไป
ใช่ค่ะ
อ่าฮะตอนนั้นเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายบริเวณนี้
ไม่ทราบเลยว่าผู้หญิงผู้ชายแต่เห็นแค่ว่าเป็นเงาดำๆ
เงาดำๆและเห็นตรงไหนอีก
ค่ะ เห็นตรงแค่
ผมเห็นผู้ชายตรงนี้
ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้
ใช่
บริเวณนี้
บริเวณนี้
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้ว
แล้วก็เคยมีเพื่อน
ผู้หญิง
ผู้หญิงในบ้านครับ
โอเคนั้นแค่นั้นก่อนเห็นผู้ชายที่อยู่บริเวณนี้ผู้ชายลักษณะที่ว่าแป๊บหนึ่งนะฮะคุณเห็นเป็นยังไง
อืม อืม อืม
หนูเห็นเป็นลักษณะ ออกมีพุงออกจะแนวเป็นผู้ชายตัวเตี้ยซะด้วยซ้ำเตี้ยกว่าพี่เจค่ะแค่ประมาณหูบนพี่เจเอง
ครับ เตี้ยกว่าผมนะ อ่า อ่าฮะมีอายุยัง
หนูว่าประมาณปานกลาง40ปลายปลายถึง50
40-50ประมาณนี้อ่ะ
ใช่
คุณเอกเห็นเป็นยังไง
ผมเห็นเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆกันเป็นผู้ชายแต่ผมไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเป็นไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคนกึ่งกึ่งจีนหรือเปล่าผมไม่
อ่า อืม
อันนี้หนูไม่แน่ใจว่า
แน่ใจ
อืม
คนจีนหรือเปล่า
อืม
อ้วนไหมอวบไหม
มาหุ่นท้วมๆอย่างเงี้ยอย่างพวกเราใช่
ท้วมๆนะ ทำไมถึงรู้สึกกลัวกับดวงวิญญาณพวกนี้
ค่ะ
ก็ รบกวนนะครับ
รบกวน
ใช่เพราะว่าเหมือนคุยกับน้องทีมงานทุกคืนน่ะจะได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดถังขยะ
อุ้ย
พี่คิดออกไหมว่าแบบมันเปิดมันเอาเท้ากดอ่ะแล้วมันปึ๊บ
ค่ะ
ปึ๊บทุกทุก
เหมือนเหยียบถังขยะเล่นอ่ะ
เออใช่ผมจะได้ยินทุกคืนเลยนะ
หนูเห็นเป็น
อ่าฮะ
ตอนแรก
ผู้หญิง
อ่า
หนูเห็นเป็นผู้หญิงทำ
เห็นเป็นผู้หญิงทำ
ผู้หญิงผมประบ่า
อ่าฮะ
ทำ
อ่า
อืม
ถังขยะที่ว่านี้อยู่ข้างล่างปะคะ
ใช่แล้ว
อืม
เออ
ทุกวันนี้ต้องหลอกลูก
ก็บอกเขาบอกว่าไม่มีอะไรลูกเสียงลม
อืม
ค่ะ ประมาณนั้น
พิสูจน์ไหมเคยพิสูจน์กับลูกไหม
ไม่กล้าพิสูจน์เหมือน
ไม่กล้าสอน
ไม่กล้าพิสูจน์
กันค่ะ
เขาอะเพราะบางทีเขาก็ยังบอกว่าเห็นอะไรลอยอยู่ไปลอยมาเป็นสีขาวๆเขา
ค่ะ
อ่า
บอกผีผีใช่ไหมเคยเห็น
เคยเขาเคยพูดแต่ลูกอาจจะไม่รู้จักคำว่าผีอยู่แล้วเพราะว่าไม่เคยสอนเรื่องนี้
อ่า อืม ของ มีไหมเอาแค่ข้างนอกก่อนนะ
มันไม่ถึงกับเป็นของพี่เจ มันเป็นวิญญาณที่ อย่างผู้หญิงอะหนูรู้สึกว่าเขาอยู่ข้างในและเขาอยู่มานานแล้ว
อืม ครับ
แต่คำว่านานแล้วเนี้ยอาจจะพอๆกับการมาอยู่ของพี่ๆเขานะ
อืม
ไม่ได้นานแบบก่อนมาอยู่
อือฮึ
แต่ผู้ชายเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันมีไอดำรอบๆตัวนิดนึง
ครับ
แล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเขาไม่ปกติสักเท่าไหร่กับการเป็นดวงวิญญาณที่ไม่ใช่การเร่ร่อนทั่วไป
อืม ครับ
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคนส่งมาซะทีเดียวแต่มันเป็นเหมือนกับการเลือกเจ้าของหรือเลือกที่ของเขา
อืม
ที่จะสถิต
เลือก เลือกเจ้าของหรือเลือกที่ของเขาที่จะสถิตอะฮะ
แต่หนูไม่รู้ว่ามันคือศาสตร์อะไรไงพี่เจ
อาๆๆ
อันเนี้ยไม่ทราบจริงๆเพราะว่ามันคล้ายๆกับ วิญญาณที่ถูกปลดแอกหรือถูกปล่อยออกมาเป็นอิสระหรืออะไรสักอย่างแล้วเขาต้องมาเลือกเจ้าของเลือกเจ้านายหรือเลือกที่อยู่ของเขา
อืม อืม
อันนี้คือผู้ชายคนนี้
อือฮึๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์
คุณค่ะสปอนเซอร์
ครับผม
ไม่มีเรา
ใช
ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนที่
่
donate ให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
เงินที่คุณ donate นะก็เอามาผลิตรายการแบบนี้แหละเราจะได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ ใช่แล้ว
ค่ะ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ A Amulet
นี่เลยครับใครอยากจะได้เครื่องรางของขลังนี่นึกถึงเอมูเลตเลยอันนี้ของน้องส้มเป็นอะไร
อ่านี่นะครับ
เป็นพญานาคค่ะ
พยานโอ้ยสวยนี่ด้วย
ส่งเสริมเรื่องของความรักเสน่ห์
และเขาก็จะเลือกหินสีนะครับ
ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู
อือหือ
ที่เป็นหินสีที่เหมาะกับวันเกิดของเรา
ครับ
ใช
อ๋อ่
อย่างอาจารย์โอนี่เล่นแบบราหูเลยนะ
สวย อันนี้ราหูนะ
อันนี้เป็นราหู
นี่สวยสวยสวย
ผมบอกเลยนะว่าของเอมูเลตเนี่ย
ค่ะ
เขาเลือกสรรวัตถุมงคลที่เป็นของแท้
อ่าครับ อ่าใช่
และของดีเท่านั้น
ใช
อืม่
มาให้เรา
ใช่
คุณไม่เชื่อนะว่าทีมงานผมใส่ทุกคนนะ
ค่ะ
ครับ
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้าคุณไม่เชื่อนี่ผมให้ดูครับนะผมยืมกล้องหน่อยนี่ฮะ
อ่า
นี่ <laughs> ไหนคุณใส่อะไร
หุยครุฑครุฑ
นี่ครุฑ โอ้สวยนะเข้ากับรอยสักนะฮะไหนคุณกินคุณใส่อะไรครับนี่มีเม็ดน้ำโมด้วยเห็นไหมครับ
เออหายากนะพี่
เออ
นี่ฮะคุณฟิล์มคุณใส่อะไรครับคุณฟิล์มอันนี้อะไรครับหน้าเกี้ยวเหมือนกัน
เจ
โอ้
แปลว่านี่ต้องเคี้ยวเลี้ยวล้อนะฮะคุณต้องบอกเขาด้วยว่า
ค่ะ
ครับ
คุณเกิดวันอะไร
อ่า
ค่ะ
ปีอะไรเดือนอะไรและอยากได้พุทธคุณแบบไหนทักเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่ามาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
อ่า ครับ
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
นี่เลยครับช่วงนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะมีคนโทรมาเยอะอยากจะให้เราเข้าไปดูแล
อ่า ค่ะ
อ่า
เอางี้ละกันเมื่อไหร่ที่คุณติดมาจากคนอื่น
อืม
เราก็พร้อมไปดูแลแต่การดูแลของเราเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะว่าคุณติดได้มาตรฐานพอหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
ถ้ามาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลให้
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่จะติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
คุณต้องหาคนหรือช่างหรือทีมบริษัทที่ไว้ใจได้
ค่ะ
อย่างเช่น Hello Solar เนี่ยอย่างสมมติว่าเรามีพนักงานใหม่เข้ามา
อืม
เราก็จับ train เลยนะ
โอ้
เข้าอบรมตอนนี้เนี่ยเราดูแลถึง2ปีด้วยกัน
โหนานนะ
เข้าไปดูแลคุณหมดเลยล้างแผงในเรื่องของการตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะให้เราดูแลเนี่ยหรืออยากจะให้เราไปติดตั้งเนี่ยเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยนะครับที่
ค่ะ อืม
Hello Solar หรือโทรมาหาเราที่ Hello Solar ได้เลยจ้า
ค่ะ
ครบรอบ 10 ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ FC ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี 100% พิมพ์สกรีนด้วยระบบ DTG เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ 850 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L XL ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง 2XL 3XL และ 4XL กันเลยทีเดียวครับ ถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ @thesixthsense ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
เคยเห็นเด็กไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไหนคุณเห็นยังไง
หนูเห็นเขาวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
ไหนคุณเล่าให้ฟังหน่อยลักษณะเป็นไง
เป็นเด็ก ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะด้วยความเขาเด็กมากๆอ่ะแล้วก็ น่าจะ5-6 ขวบประมาณเนี้ยพี่เจแล้วก็ไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงหรือโจงกระเบนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นแวบเดียวจริงๆแล้วก็หัวเราะแล้วก็วิ่งแบบ <laughs> วิ่งหัวเราะอะแล้วก็วิ่งผ่านไป
ผู้หญิงผู้ชาย
ผมมันยังไม่ทันยาวเลยอะค่ะพี่เจ
เป็นเด็กสมัยใหม่
เป็นไม่ใหม่นะหนูว่าเป็นเด็กสมัยโบราณ
อืม
แต่ไม่ใช่กุมาร
อืม
ไม่น่าใช่นะใช้คำว่าไม่น่าใช่ก่อนละกันยังไม่ฟันธง
อืม อืมมีกุมารเลยเขาไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเคยเลี้ยงไอ้ไข่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่มีอะไรที่เลี้ยงเป็นเด็กเลย
อืม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เคยแท้งเด็กไหมครับ
เคยค่ะ
กี่กี่คนคะคนเดียว
คนเดียวค่ะ
ถ้าเขายังมีอายุอยู่เขาจะประมาณอายุเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณ 5 4 หรือ 5 ค่ะเพราะว่าห่างจากคนโตเนี่ยปีหนึ่ง
4-5 ขวบ ปีเดียว
ก็อย่างที่หนูบอกเลยเมื่อกี้5-6 ขวบ
แต่ทำไมเขามีจุกเขาไม่เป็นเด็กสมัยใหม่
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาตายตอนยุคสมัยไหนนะพี่เจดวงวิญญาณพวกเนี้ย
อืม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 
จำเคสที่เราได้ป่ะที่เป็นคุณตาเขาตายในยุคเนี้ยแต่เขาไปแต่งตัวเป็นจงกระเบนซึ่งเขาอาจจะย้อนกลับไปแล้วด้วยภพภูมิที่เขาไปอยู่อ่ะ
อืม
มันมีการแต่งกายลักษณะนั้นเป็นพื้นฐานหลัก เขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ออกมา
เขาผิวคล้ายๆพี่มิ้นคือผิวขาว ดวงตาเขาจะมีความคล้ายพี่เอ็กซ์ อืมถ้าถามว่าใช่ไหม ใช่ไหม เขาชี้ แล้วก็จับมือกัน
อืม
เหมือนประมาณ <laughs> จะร้องไห้ปะ เหมือนประมาณแบบตอนปลอบใจกันอะ อะไรสักอย่างโอ้
เหมือนตอนนี้เขากำลังชี้ให้เห็นว่าตอนที่เสียน้องไปตอนนั้นน้องอยู่ในท้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ โอ้
3-4 เดือน
3-4 เดือนเองซึ่งจริงๆถ้าเราจะพูดถึง 3-4 เดือนเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด
อืม
เนาะ
ลูกคนแรกคลอดออกมาใช่ปะคะทีนี้อยากจะมีคนที่สอง คนที่สองเนี่ยก็รอรออะยังไม่มาสักทีทีเนี้ยระหว่างนั้นน่ะเราอยู่ๆก็มีไอ้เงาดำตัวนี้ค่ะพอเห็นเนี่ยรู้สึกแบบเออกลัวจังเลยกลัวจังเลยแต่ตอนนั้นยังไม่ท้องนะแต่วันหนึ่งที่ตรวจแล้วว่าตัวเองท้องอะไอ้เงาดำเนี่ยมันหายไป มันหายไปเสร็จแล้วพอท้องเนี่ยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคือพี่เอ็กซ์เนี่ยลื่นในบ้านแล้วเราก็แท้งหลังจากนั้นเลย
น้องทำไมถึงยังอยู่ที่นี่
ก็พ่อแม่ยังอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้ต้องการย้ายไปไหนพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้เขาไปไหน ต้องถามพี่เอ็กกับพี่มินว่าลึกๆแล้วอะเรายังโหยหาเขาหรือยังคิดถึงเขายังเรียกหาเขาอยู่ในใจหรือเปล่า
อืม
บางครั้ง
อืม
บางครั้ง
นั่นแหละค่ะคือตัวที่ดึงหรือยึดเขาไว้เขาอยากจะบอกว่า ไม่ต้องคอยเขาแล้วนะเขาไม่ได้มาเกิดใหม่แล้ว
อืม
แสดงว่าคอย
ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าหวังว่าจะมาเกิดเป็นลูกคนสุดท้อง
อืม
แต่ว่าก็
เขาบอกว่าไม่ต้องคอยเขา ค่ะ
แล้วเขาจะได้แบบเราสามารถทำให้เขาไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาได้ไหมครับ
ได้เสมอค่ะแค่พี่ต้องการให้เขาไปที่ที่ดีเขาก็พร้อมที่จะไปแต่เราต้องเลิกโหยหาเขาเลิกคิดถึงเลิกพูดถึงหรือเลิกแบบ
อืม
คิดถึงได้แต่ไม่โหยหาเราต้องดับอารมณ์เราให้ได้ ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นนะผมออกมาจากห้องน้ำพอดีเขาตกใจอะไรบางอย่างแล้วผมออกมาแล้วผมก็ลื่นหกล้มแล้วก็สลบไปเลย
ครับ อืม
แล้วเขาว่าตอนนั้นเขาก็ท้องน้องอยู่แล้วเขาก็เป็นคนเอาผมขึ้นไปนอน
อุ้มเราขึ้นไปนอน
บนเตียง ใช่แบกผมอะแบกขึ้นไปแล้วก็
ลากขึ้นไป
อาๆครับ
ไปโรงพยาบาล แล้วพอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งเขาก็ไม่อยู่ละ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นดีใจมากเพราะว่าหัวใจเห็นเราเห็นหัวใจเต้นเนาะของเขาเต้น
ครับๆๆๆ
ครับ
อือฮึๆไม่ได้คิดว่าเกิดจากสิ่งอื่นใช่ไหม
เราไม่แน่ใจอะเรา
ไม่ ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะไม่ทราบ
ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นั้นมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบต้องวิ่งออกมาแล้วต้องล้มมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เกิดในที่ที่แบบ
อืม
ที่เราเจออะไรบางอย่างแล้วกัน
เหตุเกิดในบ้าน
เกิดในบ้านค่ะเกิด
เกิดในบ้าน
เดี๋ยวต้องสืบ
เดี๋ยว ใช่ต้องสืบ
หนูว่ามันทำแม่ง
อาๆๆ
หนูว่ามันทำแม่งแล้วก็เด็กคนนี้ ตั้งใจสื่อสารหรือตั้งใจวิ่งออกมาให้เราเห็นแสดงว่าเขาต้องการสื่ออะไร
อืมๆ คุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
เข้ามาในนี้
อืม
ยังคงเห็นน้องเดินตามอยู่นะ
อืม
อ่ะรู้แล้วน้องโดนกระชากแขนค่ะ
อุ้ยหมายถึง
กระชากแขนแล้วหายไปวุบเข้าไปหลังพัดลมนี้เลยไม่ใช่เข้าไปในพัดลมนะแบบหมายถึงหายปุ๊บไปอย่างเงี้ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
มีแขนผู้ชาย ผู้ชายที่แบบแขนคล้ายๆพี่เจอะแต่ว่ามีความแบบ
อืม
ช่วงแขนสั้นกว่า
อืม
แล้วก็ชากเขาเข้าไป
อือฮึ
แต่หนูยังไม่เห็นตัวหนูยังไม่ฟันธงว่าใช่ผู้ชายคนที่หนูเห็นข้างบ้านหรือเปล่าแต่หนูว่า ประมาณ 85% หนูว่าใช่
อือฮึ ผมถามนี่มีปัญหาอะไรกับใครไหม
ไม่มี
มีแต่กับผีนี่แหละค่ะ
มีแต่กับผีเลย
ไม่
ไม่มีปัญหาเรื่องงาน
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีปัญหาเรื่องเคยมี เมดดูแลบ้านหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เคย เคยมีครับ
มีปัญหากับเขาไหมครับ ผม
ไม่มี
กำลังจะไล่เรื่องของของก่อนนะว่าโอกาสที่ถ้าสมมติมันเป็นของมันจะมาได้ยังไงก่อน
แต่เขาก็ไม่พอใจตอนเขาออกไปเนาะ
เขา เขามาแบบมาไปเช้าเย็นกลับอะค่ะเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็มาอาทิตย์ละครั้ง
อือหือ อืม ทุกวันนี้แม่บ้านก็ยังมาอยู่
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มาแล้ว
ไม่มีแล้ว
หลาย
หนูยังยืนยันคำเดิมเพราะหนูยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าเขาคือผู้ชายนะผู้ชายเนี้ยเขาคือสิ่งที่มาแล้วมาเลือกเจ้านายเลือกเจ้าของหรือเลือกที่อยู่อาศัยหรือเลือกจองเลือกจำเขาเรียกว่าอะไร
ว่า
เลือกจุดอยู่อะ
อืม
ของเขาแล้วพอมันมาเลือกจุดอยู่แล้วอะเหมือนเขาไม่ใช่ดวงวิญญาณที่ดีอะพี่เจเขาเหมือนพยายามส่งพลังงานบางอย่างหรือส่งอิทธิพลบางอย่างมาให้คนในบ้านรับรู้ตลอดเวลาหนูเอาผู้ชายคนนี้ก่อนนะผู้หญิงหนูยังไม่แตะนะผู้ชายคนนี้นะหนูพูดถึงผู้ชายคนนี้
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
แสดงว่าเขาอะมาจากที่อื่น แล้วมาสถิตอยู่ที่นี่มาสิงสถิตอยู่ที่นี่มาถูก เขาโดนปากหนูนะ
อืม
ให้พูดคำว่ากูถูกจองจำ
อุ้ย
แต่หนูไม่รู้ว่าจองจำด้วยอะไรและจองจำคืออะไรจองจำด้วยวิธีไหนจองจำทำไมอ่ะไม่รู้
จองจำ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เขาพูดคำนี้เขาผ่านปากหนูปากผ่านปากหนูมาพูด
อืมอืม
กูถูกจองจำ
อยู่ไหนตอนเนี้ย
หมายถึงตัวเขาเหรอ
ใช่
ชั้นสอง
อันนี้ห้
ห้องทำอาหารค่ะห้องครัว
องครัว
ค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้ก็เคยเห็นข้างนอกเหมือนกัน
ใช่ก็เนี่ยรอบเนี้ยค่ะ
แล้วทำไมผีข้างนอกถึงเยอะอ่ะผมถามหน่อยผมถามต่อ แต่คุณไม่เห็นจำนวนผีที่มันเยอะใช่ไหมคุณเห็นแค่ผู้ชายคนนั้นแล้วก็ผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูเห็นแค่พอย เมื่อกี้พี่เจมือไปโดนเปล่า
เปล่าใครปิดประตู
พี่เจปิดไง
มีใครออกประตูป่ะมีใครออกประตูป่ะ
ไม่มี ประตูที่ไหน
นี่ มีใครปิดประตูป่ะเมื่อกี้เนี้ย ใครทำให้มันเกิดลมภายในบ้านป่ะ
ไม่มีค่ะ
เหมือนมันมีคนเปิดลมอ่ะ
อ่ะเหมือนมันกระชับขึ้น
เออ ใช่ใช่ทำอีกทีได้ไหม
ได้ยินเสียง อ่ะลองลองครับ
ท้าทายทีไรผีไม่เคยสนองเราเลย
ผมทำไม ทีอย่างเงี้ยไม่ยอมให้ฉันรู้สึกหรือได้ยินได้
พี่เจเมื่อกี้หนูได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรอยู่ข้างบนอะ เหมือนแบบดีดอะไรสักอย่าง
อ่าฮะ
ดังเปี้ยอยู่ข้างบนข้างบนตรงเนี้ยตรงบันไดตรงเนี้ย
มองหน้ากันเดี๋ยวก่อนเคยได้ยินไหมเปี้ยเปี้ยเนี่ย
ไม่เคยค่ะเปีย
ไม่เคยนะ
อันเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นจากข้างบนนี้นะมันมาจากตรงเนี้ยเหมือนเขายืนดูเราอยู่ตรงเนี้ย
อ่าถ้าตรงเนี้ยมิ้นท์อะเคยเห็นด้วยหางตาแวบๆว่าตอนที่คบกับเพกใหม่ๆอ่ะ
อ่า
คือเห็นเลยว่ามีเงาดำๆเนี่ยเหมือนชะโงกแต่เป็นอันนี้คือเห็นแล้วว่าสามารถจำแนกเพศได้เลยเพราะผมอ่ะมันลงมา
ผมยาว
ใช่หนู
ชะโงกดูแล้วก็
ก็ว่าผู้หญิง
อืม
หนูก็ว่าผู้หญิง
ชะโงกดูตรงร่องเนี้ยค่ะตรงเนี้ย
อืมอืม
ใช่ร่องนี้เลยค่ะ
แล้วก็ดู
ครับ ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ
ค่ะ
บริเวณบ้านฝั่งซ้าย
ค่ะ
ร้างประกาศขายอยู่
ค่ะ
ครับ
บริเวณฝั่งขวา กี่ปี
ก็
ก็
กี่วันมาที
มาอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
เป็นชาวต่างชาติเนาะบางทีเขาอยู่
ค่ะเขาก็บินบินไปไปมามา
เปลี่ยนไปมา
อ่าฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่าเขาพยายามทำให้บริเวณเนี้ย
ร้าง
เกิดภาวะร้างข้างบนเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ให้รำคาญลูกตาเขา
เออ
อืม
เวลาเขามาเนี่ยคุณเห็นกี่รอบคุณมิน
ที่เห็นชัดๆเลยเห็นแค่รอบเดียว
อืม
เห็นก็คืออย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งลงมาเลย
คือตั้งใจชะโงกเลย
ทิ้งคอลงมาตั้งใจให้เราเห็นว่าเขามองนะ
อ่า
ฉันอยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเราบอกได้ไหมว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงยุคไหน
อุ๊ยบอกไม่ได้เพราะว่าเห็นแค่เป็นร่างดำๆแต่ว่า
อืม
specific ได้ว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าผมเนี่ยมันห้อยลงมา
อืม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 อ่ะโอเคไม่กลัวบ้านตัวเองนะ
ค่ะ ไม่กลัวค่ะ
ถ้าไม่กลัวผมไม่ให้ขึ้นผมจะให้คนกลัวขึ้นไป
เชิญค่ะ
<laughs>
อืม หนูรู้สึกว่ามีคนยืนหัวเราะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็วิบวิบเข้าไปในห้องเนี้ยตรงนี้มีห้องไหม
โอ้ยคุณส้มขนลุกใช่ห้องนอนมินเองค่ะ
แล้วเคยเจอในห้องนอนบ่อยไหมคะ
เจอถ้าเอาเป็นเงาดำๆเนี่ยเจอตอนที่ท้องตอนที่แท้งอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้าโดยปกติทุกวันที่เจออะจะเป็นเสียง
แต่เจอ
ใช่ค่ะ
หนูรู้สึกทางเนี้ย แต่มันก็ดูไม่อ่ะเจอแล้วอยู่ตรงนี้แต่ว่า ตัวของวิญญาณนะคะ เขาเหมือนเล่นซ่อนแอบอะ
เขาอยู่ตรงนี้ค่ะที่มินเห็นเขาอยู่ตรงนี้
ฮะ อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้เสมออุ้ยตกใจ
อุ๊ย
<laughs> ทุกครั้งที่เจอจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเขายืนแบบโทษนะคะเขายืนแบบซุกตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนทุกๆคืนค่ะก็จะได้ยินเสียงเหมือนแบบ เดิน
เหมือนพยายามจะย่ำเท้า
เดินแล้วก็เสียง
ตู้นี้เลย
อย่างเงี้ยค่ะตู้นี้ต้องเกิดกับตู้นี้เท่านั้นนะคะ
อืมที่ส้มเข้ามาแล้วส้มแบบพุ่งมาตรงนี้นะคะพี่นุ้ยส้มรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วพอมาก็เห็นเขายืนอยู่อย่างท่าที่หนูทำให้ดูอะ แล้ว เขาเหมือนกลัวเราแต่ก็กลัวแบบกวนๆอะอยู่นี่มานานยัง โกหกเปล่าวะบอกมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วบอกอยู่มาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
บ้าหมู่บ้านเพิ่งสร้างไหม
เออ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นที่ทุ่งนาหรือเป็นทุ่งเป็นป่าทุ่งทุ่งอะไรสักอย่างปะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอเขาให้เห็นว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยังเป็นทุ่งทุ่งแล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่งขึ้นอ่ะ
อืม
เขาให้เห็นแบบนั้นอ่ะ เขาเหมือนแบบ ตวาดออกมาเลยว่าพูดจริงๆจริงๆมีคำว่ากูด้วยแต่หนูไม่รู้ว่าต้องการอะไรเพราะว่าเขาพูดมาคำนึงอย่างที่หนูบอกไปว่าต้องการทำให้ไม่มีสังคม แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเอาบุญไหม อย่ามาทำไม่ต้องการ ไม่เอาเลยค่ะ เพราะว่าที่เขาบอกมานะเหมือนทางเนี้ยทำให้เขาหลายทีแล้วแต่เขาก็ไม่รับเลย
อืมจริงเพราะว่าพยายามไม่รู้เพราะว่าคิดว่า เขาอะคือคนที่มาเกิดเป็นลูกแล้วแท้งไป
อ๋อที่มาทำเสี่ยงทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ่า
คิดแบบนั้น ใช่ค่ะคิดแบบนั้นก็เลยทำบุญให้แล้วเวลาอุทิศก็จะอุทิศถึงลูกแล้วก็นึกถึงเงาดำๆตรงนี้ด้วย
อือหือ
ค่ะ ถ้าไม่รับก็จะได้ไม่ทำ
ได้รับไหม ไม่รับเลยค่ะพี่หนุ้ยเคยลูกหกล้มหรือล้มโดยที่ไม่มีอะไรให้สะดุดแต่ล้มเฉยๆไหม
มี
แล้วหน้าฟาดหรือแบบ
ปากฟันหลุดแตกเนี่ย
เออ เขาเป็นคนทำ
ทำไมใส่อย่างงี้
อันนี้ลูกคนเล็กหรือลูกคนโตคะ
ทั้งสองเลยค่ะ
หรอ
มีเหตุการณ์แบบนี้ทั้งคู่
เพราะว่าเนี่ยเขาทำให้เห็นภาพแล้วเขาแบบ ทำให้เรา รู้สื่อสารให้ส้มรู้ว่าเขาอะจงใจและเจตนาที่จะทำให้เด็กเนี้ยมีอุบัติเหตุ
อ๋อแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ
ใช่
มีอีกข้อมูลหนึ่ง
ค่ะค่ะพี่เจ
พอดีมีการขุดหน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้าน ตอนทำ พื้นและลงรถแล้วก็เจอกับไม้ท่อนใหญ่อยู่ใต้บ้าน
ไม้ไม้อะไรอะคะ
เหมือนจะเป็นไม้ทรงใหญ่ๆเลยค่ะอยู่ใต้บ้านแล้วเวลาตอกเสาก็คือมันตอกไม่ได้ต้องตอกหลบ
อ่าฮะซุงเหรอคะ
พี่เขาว่าอย่างนั้นนะคะเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ใต้บ้าน
อายุน่าจะเป็น100 ปีได้ไหมคะพี่เจ
ลองถามเขาได้ไหมครับว่าเขามาจากนั่นหรือเปล่า
คุณมาจากไม้ที่เป็นท่อนซุงที่อยู่ใต้โรงจอดรถบ้านนี้หรือเปล่า น่ากลัวอีก พี่เจเขาพยายามจะแฝงหนู
กล้าแฝงบ้าล่ะ
หนูไม่ให้แฝงอะดิ
เขาต้องการจะบอกอะไรครับ
เขาต้องการให้ย้ายออกสถานเดียวเลยค่ะ เขาพยายามทำให้ รอบบ้านไม่มีคนอยู่เพราะเขาต้องการให้ไม่มีสังคมค่ะ